เทวดาเขาก็ ลองของนะพวกเรานะ พอบวชพระใหม่ที่ไรก็ฝนก็จะตกอย่างนี้แหละ นะห่มผ้าก็ยังไม่เป็น นะทั้งห่มผ้าทั้งถือบาตรทั้งถือร่ม เมื่อเช้าเนี่ยได้ยินสองเสียงแป้งแรง เออเข้ามาวัดก็ยังแป้งแรงเนี่ยนะ นี่มันคือธรรมชาตินะพวกเรานะนี่คือธรรมชาตินี่คือธรรมะ เออทำอะไรก็แล้วแต่มันพวกเราทำครั้งเดียวมันไม่ไม่มันไม่สำเร็จหรอก ไม่ใช่ว่าพวกเราทำครั้งเดียวแล้วจะเก่งไม่มีทุกอย่างเหมือนกันหมดในการทำคุณงามความดีทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยนี่แหละคือธรรมะน่ะนะ เออไอคนที่ห่มผ้าวันแรกไม่สวยเนี่ยคนนั้นแหละจะห่มผ้าสวยทำไม มีความพยายามไงมีความพยายามมากไง นี่แหละธรรมะน่ะนะทำไมคนไม่อยากภาวนาก็เหมือนกับห่มผ้าไม่เป็นไม่เอาแล้วไม่บวชแล้วอย่างนี้นะอันเดียวกันเลยนะ ภาวนาวันแรกสองวันสามวันมันจะดีทีเดียวมันก็นิพ พระอรหันต์เต็มวัดนะเด็ใช่ไหม เออของดีมันธรรมดามันต้องทำมันต้องยากหน่อย
ได้ได้
นะ มันยากหน่อยแต่ว่ามัน คุณค่ามันมากนะพวกเราทีเนี้ยเออคุณค่ามันมันได้มาก
โอ้มันวาง
นะอาตมาเคยพูดว่า
ถ้วยเดียวมันวางไม่ได้
ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าให้ทานร้อยครั้ง
อืมติดถ้วยไม่ถ้วย
นะ ไม่เท่ารักษาศีลวันหนึ่งนะศีลห้านะพวกเรานะ รักษาศีลร้อยวันในวันศีลห้านะ ยังไม่เท่าทำสมาธิถึงจิตสงบ เท่ากับช้างพับหู งูแลบลิ้นนั่นว่าอย่างนี้นะแค่นั้นแหละสงบนิดเดียวแค่นั้นแหละแต่มีอานิสงส์มากกว่าการรักษาศีลร้อยวัน เท่ากับพันวันเท่ากับพันครั้งใช่ไหมให้ทานนะให้ทานพันครั้งเท่ากับ จิตสงบเพียงช้างพับหูงูแลบลิ้นเน่พวกเราทำไมไม่อยากทำมาเอา จริงๆแล้วถ้าพูดถึงว่า ถ้าเอาตามความรู้สึกของอาตมานะการภาวนาไม่ใช่เรื่องยากเลยนะง่ายที่สุดในในบรรดาบุญทั้งหลายเลยนะ ให้ทานพวกเราต้องโอ้ยต้องเดินทางกันมาดูที่เนี่ยมาจากภูเก็ตมาจาก ชุมพรเนี่ยดูที่ไกลไหมพวกเราเอา เนี่ยที่เขามากันเยอะแยะนะมาจากไหนมาจากกรุงเทพ ไกลไหม ไกล อาจารย์รีบรีบรับทานนะโยมจะได้รีบไปจังหวัดเลยเห็นไหมเมื่อวานเห็นไหม เออ ไปจังหวัดเลยไม่ใช่ใกล้นะตั้งสองร้อยกว่าโลนะ เรามานู้นมาตั้งแต่เช้ามา เมื่อคืนนี่นอนที่หนองคายว่างั้นเมื่อวานไปทำบุญที่บ้านตาด เนี่ยเห็นไหมพวกเรา อาตมาว่ามันมันยากอยู่ นะ ให้ทาน หาวัสดุก่อน แล้วก็เดินทางไปแล้วก็ไปถวายหาผู้รับ นะ รักษาศีลรักษาความผิดพลาดความชั่วห้าประการเอง นะ เจริญภาวนาทีเนี้ยโอ้ยไม่ต้องรักษาอะไรรักษาจิตอย่างเดียวรู้แค่ลมหายใจเข้าออกแค่นั้นแหละ นะ แต่ว่ามันง่ายทีเนี้ย คำพูดของอาตมานะขอโทษขอโทษนะ นะทำง่ายได้มากทำยากได้น้อย ทำง่ายได้มากทำยากได้น้อย ง่ายคือการภาวนาเนี่ยมันง่าย แต่มันได้มาก ทำยากก็คือการให้ทานเนี่ยมันได้น้อย นะให้ได้น้อยกว่าการภาวนาว่างั้นเถอะ แต่มันก็เป็นเป็นสายเดียวกันนะ เป็นบันได นะถ้าเราไม่ได้ให้ทานเราก็ไม่คุ้นเคยกับพระให้ทานแล้วก็ได้คุ้นเคยกับครูบาอาจารย์ครูบาอาจารย์ก็แนะนำอบรมสั่งสอน ครูบาอาจารย์แนะนำสั่งสอนแล้วก็เราจะ ได้รู้จักเริ่มภาวนาเป็นไง นะ ทำง่ายตรงนี้ก็คือภาวนานี่แหละ เลย เอาโยมคุยกัน ลำโพงตรงนั้นไม่ดังหรือไง ลำโพงทางนั้นไม่ดังหรือไงเนี่ย นะพวกเราอย่าลืมอย่าลืมนะเรื่องภาวนา อุปมาประไมยก็เหมือนกับ ลงทุนร้อยหนึ่งนะถ้าให้ทานนะนะ ลงทุนร้อยหนึ่งเราจะได้กำไร สองพันห้านะ ให้ทานนะ ถ้ารักษาศีลลงทุนร้อยหนึ่งนะ เราได้กำไร ห้าพัน แต่ภาวนาลงทุนร้อยเดียวเหมือนกันนั่นแหละได้กำไรหมื่นหนึ่งเลยนะ เออ ครูบาอาจารย์ที่พวกเราไปทำบุญนะวัดป่าที่ครูบาอาจารย์หลวงปู่มั่นหลวงปู่เสาหลวงปู่ต่างๆเนี่ย ท่านมีบุญบารมีได้เพราะอะไรพวกเรา ท่านภาวนานะ บุญสูงสุดในโลกนี้นะ ก็คือสมาบัติแปด เออสมาบัติแปดคือรูปฌานสี่รูปฌานสี่ไม่ใช่เรื่องยากด้วยทีเนี้ย เรารู้ลมหายใจเข้าหายใจออกหายใจเข้าหายใจออกแค่นั้นแหละก็เป็นฌานแล้วแต่รู้รู้ไม่ได้ออกนะหมายถึงว่าไม่ได้ไม่ได้แส่สายนะนะรู้เข้ารู้ออกมันไม่ใช่รู้เฉยๆคำว่าสมาธิเนี่ยมันอะไรที่จะเกิดขึ้นโอ้ยเยอะแยะมากมายมันอัศจรรย์ นะ บาปหนักทีเนี้ยบาปหนักก็คืออนันตริยกรรมห้า ฆ่ามารดาฆ่าบิดาฆ่าพระอรหันต์ นะ สังฆเภทคือยุสงให้แตกจากกันนะนะ แล้วก็ทำโลหิตของพระพุทธเจ้าให้ห่อแค่ห่อนะไม่ได้ไม่ใช่ปรงพระชนพระองค์นะแค่โลหิตห่อแค่นั้นแหละถือว่าอนันตริยกรรมแล้วบาปหนัก บุญมากก็คือการทำความสงบนี่แหละพวกเราเอ้ย นะครูบาอาจารย์สายหลวงปู่มั่นก็ไม่ใช่ว่าแสดงธรรมจริงทุกองค์นี่ ไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำไปใช่ไหม แต่ครูบาอาจารย์เหล่านั้นทำไมท่านมีบารมีเยอะอยู่ในป่าในเขาที่ไหนก็ตามก็มีคนตามไป นะบางองค์มีแต่ด่าด่าไปที่ไหนก็มีแต่ด่าแต่ด่าเนี่ยแต่ก็ยังมีคนศรัทธาอย่างนี้นะพวกเราเพราะว่าบุญจะเกิดจากการภาวนามันเยอะ นะทำให้กับตัวเองด้วยนะไม่ใช่ทำให้ใครด้วยนะ ทำมัน อืม <coughs> เอา สกัดดาวรุ่งแล้วเอาแค่นี้แหละเนาะ